อ๋อ นี่ไง สวัสดีครับ PapahomeFighting นะครับ วันนี้คือเด็กๆเขาปิดเทอมใช่ไหม พอดีน้าเต๋าพีรพงศ์นะ วันนี้เป็นน้าเต๋าพีรพงศ์นะ ทุกทีจะเป็นน้าเต๋าเสาวลีใช่ไหม
ย้อนเวลา
อันนี้น้าเต๋าพีรพงศ์นี่ครับ น้าเต๋าพีรพงศ์พาพาลูกผมมาทำอะไรวันนี้
ย้อนอดีตกีฬาที่เคยเล่นเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว
โอ้โห
เคเบิลสกี
นี่
เดี๋ยวเราออกคู่กันแล้ว
โอ้กระทะ
เออ
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นเธอตีลังกาเลย แล้วทำไมไม่พาลูกตัวเองมา
อยู่บ้านนอนดีกว่าครับมันร้อน
เห็นไหมพาลูกผมมาทรมานนะ อ่ะเดี๋ยวดูเด็กๆก็เพิ่งกลับจากแก่งกระจานนะที่ไปเล่น zipline เล่นอะไรของเขาอะนะที่ไปกางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวลองดูวันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างโอ้แต่ก็น่าสนุกนะ แต่ถามผมเล่นไหมผมไม่เล่นนะ ไม่ไหวกลัวบ้านหมุนนะกลัวบ้านหมุนนะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ ก็บึงตะโก้นี่คือเรากดใน จี พี เอส นะครับ Google จี พี เอส มาได้เลยตรงเป๊ะนะครับ ก็มีหลายส่วนอยู่นะว่ามีมีสระว่ายน้ำด้วยอันนี้ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาเป็นอะไรเอ่ยนะ แต่เคเบิลสกีอยู่ด้านนี้อ่ะโอ้โหบึงใหญ่มากนะดูนี่นะเดี๋ยวให้นัดเต๋าเป็นเทรนเนอร์นะเทรนเนอร์เทรนเนอร์ไหนสังเกตไหน
ก็คือเล่นทั้งวันเลย
Day แพ็กเกจคือ
เล่นทั้งวัน
สี่ร้อย บาท
อ่า
ถึงหกโมงเย็น
อ่า
แต่มันมีรอบเย็นเหมือนกัน ถ้าเรายังมีแรงเราเพิ่มอีกแค่ร้อยเดียว
อ่า อ่
เล่นตอนเย็น
เราก็ต่อ
า
ได้
รอบเย็นไปเลย
อืมอืมอืม
ซึ่งจริงๆมันจะเป็นแพ็กเกจเย็นก็คือห้าร้อยบาท
อ๋อก็มีก็มี
คนเก่งจะเล่นเย็น เราเริ่มเล่นเราเล่นกลางวัน
เราเล่นตอนนี้ดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
โอเค
ก็มีกฎกติกาอยู่ตรงนี้นะทางเข้านะครับ
และอันเนี้ยจริงๆอ่ะถ้าเรามากรุ๊ปแบบ
อ่า หลายๆคน
สมมุติหนูพาเพื่อนมานะสิบคนหนูซื้อกรุ๊ปนี้ที่ราคา สามพันห้าร้อย หนูจะได้คูปองสิบใบเลยตกคนละสามร้อยห้าสิบบาท
อ่า อ่าอ๋อก็ถูกลงมาอีกอ่ะ
ก็จะถูกไปอีก เออแต่ว่าอันเนี้ยคือมากับเพื่อนแบบเพื่อนเยอะๆ
อ่า
อยากลองเล่นหรือ
อ่านี่คุ้มกว่าคุ้มกว่า
หรืออยากเล่นหลายๆครั้งแบบแบบสมมติชอบซื้อแพ็กเกจทิ้งไว้เลย
อ่า
แล้วก็เป็นคูปอง
อ่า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 
เข้าใจ
โอเคยิ่งหลายคนยิ่งถูกลงอ่ะตามนั้นนะครับ
ผมเคยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แล้วก็พาหลานๆมาเล่น แต่หลานสองคนนี้ไม่เคย
ที่ไม่เคยมาเล่นค่ะ ลูกค้าว่ายน้ำได้ใช่ไหมคะ ไม่มีโรคประจำตัวไม่เป็นโรคหัวใจนะ ตัวเสื้อไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือคืนเงินได้ทุกกรณีค่ะ เอกสารลูกค้าอ่านก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเซ็นยินยอมรับก่ ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นให้ด้วยค่ะ ลูกค้าถึง สิบแปด หรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังไม่ถึง สิบแปด นะคะ ชื่อนามสกุลอายุเป็นของผู้เล่น ส่วนบัตรประชาชนและลายเซ็นนี้เป็นของผู้ปกครองตามเอกสาร
โอเคครับ เขาบอกว่าถ้าเจ็บแล้วก็รักษาตัวเอง
เออ
ต้องยอมรับมันเป็นกีฬาที่อาจจะเจ็บได้
อ่าเราต้องดูแลตัวเอง
ต้องดูแลตัวเองอันนี้คือเรื่องจริง เพราะสมัยก่อนนะเตาหัวแตกเตาหัว
อ่ะ
ต้องดูแลตัวเอง เนี่ยขึ้นไปกระโดดบนนี้เนี่ยปีนขึ้นไปเนี่ยโอ้โห
เออ
เดี๋ยวมันบางทีมันขูดด้วยลูกสร้อยไส้ทองนะลูกเดี๋ยวหาย
อ่า อ่า
แล้วบางทีเวลาเราล้มมันมันขูดอ่ะ
โอเคมี wristband
ของผมไม่ต้องมั้ง เซ็นปะ อ๋อต้องเซ็นทุกคนใช่ไหม
อ่าเนี่ย
ใส่อายุสิบหกพอนะ
เซ็น
ไม่ได้ถึงไม่ถึงสิบแปดต้องมีผู้ปกครอง
เออว่ะ
อันนี้อันนี้ต้องเซ็นผู้ปกครองวะเนี่ยไม่ต้องนะ แล้วก็มีรายการอาหารนะครับอ่าเดี๋ยวเราคงสั่งอาหารที่นี่กินอยู่แล้วนะอ่าราคาอาหารประมาณนี้
ศูนย์สองหกเก้าศูนย์สองสี่ เดี๋ยวเราก็มาซื้อน้ำซื้ออะไรโน่นครับ
ไป
ที่เปลี่ยนนะ
อ่าเดี๋ยวไปหาที่นั่งเออที่นั่งดีนะที่นั่งเยอะเออได้โอ้ดูนี่
เนี่ยที่นั่งนี่
ตามนี้
มีที่ชาร์จแบตเตรียมไว้ก็ได้
จริงๆถ้ามาวันธรรมดาเหมาะเหมาะกับคนที่
หัดเล่น
หัดเล่นอ่าถูกต้อง
ตรงนี้มันออกตัวใช่ป่ะจะล้มตรงนี้หรือว่าถ้าเป็นเข้าโค้งอ่ะตรงนี้จะเห็น
จริงๆมันลากไปถึงไหนวะเนี่ยถ้าเกาะถ้าเกาะได้อ่ะ
วนนู่นเลย วนนู่นเลยแล้วก็วนกลับ
อ๋อนี่คือมันเป็นรอบๆนี้เลยเหรอ
มันมีสี่เสามันมีสี่เสา
อ๋อ
ไปถึงเสานู้นใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวซ้าย
อ่าด้วยนะอ่าพร้อมใส่ชูชีพเพื่อความปลอดภัย
พยายามดึง ไหนดูดิ พยายามดึงให้มันกระชับนิดนึง
อ่า
อย่าให้มันเหลือ
โอเค
โอเคอันนี้ด้วยใส่ให้กระชับกระชับ
อ่าลองดูก่อนลูกใส่เลย
นี่ด้านหน้าด้านหลังใช่ไหมถูก
สวมเลย นั่นแหละถูกต้อง
นี่ไงเดี๋ยวพี่เขาสอนเนี่ย
ไม่เคยเล่นครับอ่า
ระยะห้าสิบ
มาเดี๋ยวเรามีเทรนเนอร์นี่เรามีฮะ
ฟ้า เขาที่ไปปีนอันนั้นยังไม่หายเลย
อะไร
ไม้ปล่อยได้เลยนะ
อ่านี่นี่โอเค
อ่า พอลูกบอกปุ๊บปุ๊บนี่คือข้อหานะทันทีนี่หมดเลย
การสอนนะอ่า
อ่าไว้ระยะหนึ่งนิดนึงแล้วก็ดึงซ้ายมือเลย อ่าหาไว้ระยะห้าสิบเมตรเหมือนกัน
ดีไม่ค่อยมีคน อันนี้บอร์ดนั่งง่ายสุด
อ่านี่บอร์ดนั่งจะง่ายสุด
เออเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้เขาสอน
ยืดแขนลง อ่าประมาณนี้ แล้วก็ระยะยาวยืดได้แขนปกติ
ลองดูนะ
อ่าอ่า
นี่เธอดู
จริงๆแล้วคุณอยากมาเล่นหรือว่าใครใครชวนเล่น คุณอยากมาเล่นไหม
นิดนึง
นิดนึงอ่า
แต่อยากนอนอยู่บ้านมากกว่า
<laughs> อยากนอนอยู่บ้านมากกว่าดูน้าเต๋าก่อนนะว่าเป็นยังไงนะ
น้องๆมึงก็
โอ้ยนั่งไม่ลง โอ้ยนั่งไม่ลง เหมือนเดิมดีกว่า
อาเต๋ามีอะไรจะพูดก่อนก่อนอันนี้ไหมเป็นภาพสุดท้ายไหม
ย้อนเวลาหาอดีตหน่อย
<laughs>
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เป็นภาพสุดท้ายอ๋อโอเค ไปแล้วนี่โอ้โห ยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ ไปได้อยู่
โอเคยืดแขนได้ปกติอ่าประคองไว้ซ้ายมือเด้อ อ่า ประมาณนี้
นี่อันดับแล้วนะอันดับที่สองยืดแขนมาครับ โอ้
ไปเลยครับ ล็อกแขนไป
อ่าโอเค
ได้อยู่แล้ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แต่ข้อโค้งไม่ได้เลยพอได้เลยเนี่ยไม่แหก
อ่าตัวเบา
ตัวเบาทีหลังได้ถ้า
ก็ดูที่น่าจะโอเคอยู่นะ แล้วก็มีการมีการสอนก่อนด้วยแล้วก็มีการ save อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะโอเค นะอ่ะเดี๋ยวลอง แล้วก็พอลงตรงนู้นนะไม่ต้องเดินกลับเขามีรถมาด้วย มีรถมีรถรับส่งเลย
ออกตัวได้ดี
<laughs> แก๊งเดียวกันเลยนะ
หล่นพอๆกันเลย
เออเห็นแล้ว
ดีมากเฮ้ย
มันจะยากตรงโค้งใช่ไหมต้องต้องจำซ้ายเอียงจำซ้ายขวา
ใช่ใช่
มากเลยแหละ
ใช่ไหมเป็นไงเป็นไงมันไหมมันไหม
ต้อง คือไม่คือตอนแรกอะจริงๆมันต้องเข้าทุ่นใช่ไหมแต่เราอะไม่ได้
อ่า อ่า
เอาสิ
เข้าทุ่นเราก็ไปตรงๆแล้วพอตรงปุ๊บอะมันเหมือนเชือกมันหย่อนพอมันหย่อนเสร็จมันกึกกระชากเลย
เออ อ่าเรียบ กระชากไปเลยใช่อ่าคราวนี้ก็ต้องเอียงซ้ายเอียงขวาเป็นไง
ลุย
มันหย่อนแล้วมันกระชากเลย
น้องอุ่น เป็นไงดีไหมคราวนี้ถ้าเข้าโค้งได้ก็ต้องเอียงซ้ายเอียงขวาจากที่เขาบอกใช่ไหม
ไม่ไม่คือยังไงมัน สนามเนี้ยครับมันเป็นโค้งขวาตลอดดึงซ้ายทุกดึงซ้ายทุกโค้งเลยดึงซ้ายอย่างเดียวดึงซ้ายไม่ให้เกาะมันฉีกไปขวา ไปลองดู
อันนี้คือครั้งแรก
ใช่ครั้งแรก
โอเคชื่อชื่อ
ชื่อใหม่ค่ะ
ชื่อไหมคุณไหม
ชื่อปอค่ะ
คุณปอโอเคนะครับผมฝากลูกผมด้วย <laughs> ชุดนี้ต้องไปพร้อมกันนะจะได้เก็บทีเดียว
อย่าลืมดึงนะ
อ่า <laughs> อ่าอ่า
ดึงซ้ายนะโอเค
ดึงซ้าย ดึงซ้ายอย่างเดียวดึงซ้ายอย่างเดียว
พอพอเจอทุ่นเหลืองปุ๊บเนี่ยเลยทุ่นเหลืองปุ๊บเตรียมดึงรอได้เลยเห็นน้ำจะมีทุ่นเหลืองใหญ่ก่อนใช่ไหมครับพอเลยทุ่นเหลืองปุ๊บมันใกล้แสดงว่าใกล้ถึงโค้งแล้ว
<laughs> อ่า
เราก็เตรียมดึง
อ่านะ
มาต่อท้ายมาต่อท้ายมาต่อท้าย
<laughs> อ่ามาอ๋อถ้าหลายคนก็จะมีการแบบนี้อ๋อเขาจะได้ไปหลายคน อ่าโอเค
ไม่ทำแต่ว่าออกตัวได้ครั้งแรกถือว่าดีแล้วเพราะส่วนใหญ่จะล้มตั้งแต่ครั้งแรก
อ่าอ่า อ่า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 
อ๋ออ๋อเขาช่วยผลักเนี่ย เงยหน้า
นี่ไงอ่าไปละอ่าไปละนี่ครับ
ดี
โอเคแล้วเนี่ย
ท่าเหมือนเต่าอ่ะทำท่าเหมือนเต่าไว้เต่าเต่า โค้งหนึ่งดีกว่าไปล้มโค้งสองนะว่ายน้ำใกล้กว่า
<laughs>
ปีกปีก ไปเข้าโค้งได้แล้วนี่ได้โค้งหนึ่งแล้วได้โค้ง
เอ้ยอ่า
ครับครับผมเองผมอยู่ตรงนี้นะครับโปรดสนใจบ้างนะครับอย่าเพิ่งเดินกลับไปก็ตัวผมเล็กนิดเดียวคุณอาจไม่มีใจแต่ว่าเรื่องของหัวใจผมนั้นอันใหญ่นะครับ
โค้งสุดท้ายครับ
เอาโว้ ครับครับ คุณครับคุณคนที่ตัวอ้วนครับคุณสนใจไหมล่ะครับที่จะมารักกับผมถ้ารักกันแล้วไม่มีวันที่ผมทำให้ระทมก็เพราะผมรักคนอ้วนได้ยินไหมครับ เอาโว้ ก็อยู่กับเธอก็โว้ ก็โว้
นะเต๋าอยู่
ใจเล็กๆดวงนี้ฉันให้เธอ
ไปด้วยครับฝั่งนี้ดีกว่า มา กิน
มอบให้เธอคนที่ไม่เหมือนกับใคร
เหมือนฟิวเหมือนซูเปอร์แมนอะลอยอย่างนั้นเลย แนวนอนเลย
เป็นบอร์ดนะเป็นบอร์ดที่เล่นคนเดียวแหละแต่ว่าขอไปสองคนงั้นเถอะไปแล้วใช่ไหมตีลังกามาแล้วใช่ไหม
มอง ลึกๆเข้าไปให้ถึงข้างใน
ฉันว่าแล้วฉันว่าแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันออกมือได้นะ
มองดูใจเธอแล้วฉันกินต่อไม่ไหว
อ่าลองดู อ่าลองดู เห็นแล้วเห็นแล้วว่าเมื่อกี้เห็นตุ้งตรงนี้ก็รออยู่ตั้งนานเนี่ยไม่เป็นไรลองใหม่ลองใหม่
พอแล้วค่ะ
อันนี้อันนี้คือเพิ่งมา
อ๋อ
ลงทะเบียนใหม่ใช่ไหมครับ
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแรง
<laughs> ลุย
ฉันขอนั่งสักรอบ
พักก่อนไหมพักก่อนไหม
ไม่ขออีกสักรอบ เอาใหม่
เอาใหม่
แต่ทีแรกแต่ทีแรกร่วงนะ ทีแรกต้องตรงนี้เลย
ที่แรกเห็นอ่ะหงายเลย
เออทีแรกทีแรกหงายท้อง
หงายหลังหงายหลัง
มันยังไม่ชินทีที่สองถึงได้ก็ต้องต้องสร้างความเคยชินก่อน
อ่ะนะเต๋าแนะนำกันหน่อยนะแนะนำแนะนำกันหน่อยสามคนนะ
นี่
สวัสดีครับ
คุณหนุ่ย คุณหนุ่ย
เล่นไม่เป็นขยันเดิน
นี่นักวิ่งนักวิ่งนักวิ่งทั้งมอเตอร์คอร์สคุณหนุ่ยคุณหนุ่ยไปเจ็บจากที่ไหนมาเนี่ย
มอเตอร์คอร์สนี่แหละครับกระแทกแรง มาไวมาก
สลับไม่ได้
พอยัง ไป ไปต่อลูกพี่ไม่เอาดีกว่าไม่เอาใช่ไหมโอเค
ไปกับน้ำมันตีลังกาเลยเลยอ่ะเพราะบอร์ดมือมันจับนะแต่บอร์ดมันหนีไปกับน้ำ
จะเห็นเธอตีลังกาเลย ฉันเห็นเธอตีลังกาเลยฉันเห็นแล้ว
แต่เห็นไหมว่ามันอยู่นะแต่บอร์ดไม่อยู่อ่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไปได้หนึ่งรอบ
อืม
นั่ง เอานั่งก่อนหนึ่งรอบ หรือว่ายืนด้วยสองสองอย่างเลยเอา
เอานั่งก่อนเฮ้ยเฮ้ยไม่เพราะว่าจะไปลองยืนเพราะจะไปลองยืนอะไรก็ได้หนึ่งรอบ
เออ ให้ตรงๆก่อน อ่า
อะไรก็ได้หนึ่งรอบ
อะไรก็ได้เธอต้องได้หมดเลยน้าเต๋าเขาได้ไปแล้วเธอสองคนนะ
อะไรก็ได้หนึ่งรอบ
ถ้าได้หนึ่งรอบนะ ฉันจะให้
เฮ้ย
หมูกระทะ
เฮ้ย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 
แต่นั้นจะต้อง
อะไรก็ได้ให้มัน
จะต้องให้เทรนเนอร์ต้อง train ดีๆด้วยต้องเอ้ย
อะไรอะไรก็ได้หนึ่งรอบ
อ่าเดี๋ยวจัดหมูกระทะหนึ่งชุด
ไปเอาใหม่เอาใหม่ไปใหม่เอาใหม่
มีหมูกระทะรออยู่นะ
ไปเล่นบอร์ดยืนดีกว่า
สมมติสมมติได้คนเดียวอ่ะ
ไม่ได้ต้องได้ทั้งคู่
หนูก็จะไม่ได้
ต้องได้ทั้งคู่ดิ เฮ้ย ถ้าผ่านคนเดียวแสดงว่าเทรนเนอร์นี่ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาใหม่เอาไปรอบนึงนะรอบนึงเลยนะ
อะไรนะลูก ถ้าเล่นมากๆมันก็
มันพองแล้วอ่ะ
ไหนดูดิ
ตรงเนี้ย
ใส่ได้ลูกเอา อ๋อหนูหนูต้องจับตรงนี้ใส่ก่อนเลย หนูต้องจับตรงนี้
ครับครับคุณครับคุณคนที่ตัวอ้วนครับคุณสนใจไหมล่ะครับที่จะมารักกับผมถ้ารักกันแล้วไม่มีวันที่ผมทำให้ระทมก็เพราะผมรักคนอ้วนได้ยินไหมครับ โอ้โห ใจเล็กๆดวงนี้ฉันให้เธอ
มันมันยังยืนไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว โยโน
แบทปูดเป็นไงบ้าง
เนี่ย
ไม่ได้
ไม่ต้องยันเลยนะให้น้ำหนักของเรา น้ำหนักของเรา อยู่นี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ออกแรงนี่ไม่ออกแรงเลยนะห้ามออกแรงแค่ประคองเข้าใจป่ะ
อ่ะลองดูลองดู
ไม่ใช่ว่าครั้งสองครั้งเป็น สบายสบายนะน้ำหนักนิ้วก้อยนิ้วก้อยนะ นะอยู่นี่นะ มองข้างบนนะเริ่มไปแล้วนะมองข้างบน นิ่งๆไว้นะไม่ยืดแขนไม่ดึงเข้าหาตัวนะ ในท่านี้ เห็นนะพร้อมไปลุก โอเคเอาไปมา ไป หงายบอร์ดเนี่ยลงน้ำปุ๊บจะสไลด์พอสไลด์ปุ๊บเนี่ยสัญชาตญาณของคนมันจะดึงเข้าหาตัวมันเพราะกลัวมันหลุดใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวสไลด์ปุ๊บค้างไว้ นิ่งมันจะกระตุกนิดนึง ถ้าแบกไปข้างหน้า เมื่อกี้ผิดตรงไหน
นี่ระดับอาจารย์นี่ระดับครูดีมากแล้วเนี่ย
จำได้ไหม
ยังไม่ว่าไงลูก
จำได้เปล่า
จำได้ป่ะลูก
ตกยังไง
ตกข้างหลัง
อ่าผมเครื่องเพราะอะไรรู้ป่ะเราไปดึงเข้ามา เราดึงบอกแล้วให้ไม่ดึงเข้ามามันมันสไลด์ปุ๊บเนี่ยให้ค้างไว้เราไปดึงเลยพอดึงปุ๊บเราจะหงายหลัง เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นมันสไลด์ปุ๊บอยู่นิ่งๆนิ่งๆไว้เก่งไว้เออมา
ไปลูกไป ห้าอย่างที่คุณน้าว่าห้ารอบแล้วเดี๋ยว
ห้าที ห้าทีให้พัก
อ่าโอเคนี่อย่าง
อ่า
ไม่โหดไม่โหด
นี้ทำเลย นี่ไม่ใช่หากันง่ายๆนะอาจารย์อย่างเงี้ยไปเมื่อกี้ลอยทั้งตัวเลยเอาเหรอแล้วก็ตัวไปฟาดกับพื้น แล้วลากไปอย่างเงี้ย เราจะโชว์ซูเปอร์แมน ไปลูกไป
โอ้สู้
ได้ไม่ต้องตกใจไม่ต้องปล่อย ไปครับ
ไอ้เขายังอ่ะ อะไรอ่ะ เรื่องของเขาดิ
น้ำเต็มจมูกเลยตอนเนี้ย
เหรอ
อธิบายอะไรอ่ะนี่คุย
เออเมื่อกี้คือสำลักเลยแบบ
นี่ให้หลานมาสอน
ก็น่าก็น่าลงไง ที่มันลงเมื่อกี้
หลังๆมันน่าลง
น่าที่
ตอนเธอนั่งอ่ะ เอาเท้าฝั่งเนี้ยเท้าฝั่งเนี้ยชิดกับบอร์ดไปเลย ไม่ไม่ยกไม่ยกเท้าขึ้นอ่ะ มันจะตึงหน่อยแต่ว่าได้
คือคือถ้าเหมือนกับถ้าเกิดเขาตั้งปุ๊บขึ้นมาด้านนี้ก็คือมันจะยากเลยมันจะยากแค่ตรงนี้หรือเปล่าครับ
มันยากตรงดึงนี่ใช่
ตั้งแต่ตรงนี้
พอลงน้ำปุ๊บมันก็ทุกอย่างมันจะง่ายลง
อ๋อ อ๋อ
ง่ายหมด แล้วอยู่ที่ว่าเราไม่ดึง เราไม่พยายามดึงก็ไปได้
อ่าอ่าอ่ามันก็ต้องเป็นเป็นเป็นทริคของแต่ละไอ้นี่เนาะ
ใช่
แต่พออย่างอย่างเงี้ยเขาจะแบบอ๋อพอพอพอได้แล้วครับครับ
นิ่ง ใช่นิ่งไง ใช่
ผมถามชื่อคุณน้าเลยครับ
ที่เคนนะ
ชื่อน้าเคนอ๋อก็คือรู้จักกับ
ครับ รู้จักเติ้งฮะ
อ๋อรู้จัก
ใช่เล่นเจ็ตสกีด้วยกัน
อ๋อ
รู้จักหลายปีแล้วเจ็ดแปดปีแล้วมั้ง
อ๋อ อันนี้คือมานัดนัดกันมาใช่ไหมครับเนี่ย
ป้าป้าผมออกกำลังกายอยู่แล้วที่นี่
อ๋อมาที่อยู่แล้ว
ใช่
อ๋อ
เล่นกับทุกวัน
อ๋อพอดีเต๋ากับเติ้ลก็เป็นเพื่อนกันพอดีเขาชวน เขาชวนเขาชวนมาเขาชวนบอกเออให้หลานมาลองเล่นดูอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อืม ผมไม่ผมผมเล่นอยู่ที่นี่เกือบทุกวัน
อ่าเพราะผมดูลักษณะแบบอุ้ย หน้าแบบมืออาชีพมือโปรเลยนะ
ผมแค่ไม่เล่นอุปกรณ์ไม่ตีลังกาไม่อะไรเพราะเราไม่ไหวหกสิบแล้ว
อ๋อครับอ่า
หลังกระดูกไม่มี
วันนี้ก็ยังแข็งแรงมากนะผม
กระดูกไม่มีให้เปลี่ยนแล้วไงไม่เอา <laughs> เอาแค่ basic
<laughs> อ่าแต่ก็ขอบคุณมากนะครับเพราะว่า
แต่ ถ้ามีคนสอนก็จะง่ายขึ้น
ครับครับ
แต่น้องสองคนมันไปสวยแล้วแต่ว่ายังติด ติดติดดึงนิดนึงนะ
เป็นไง
เกือบได้
เมื่อกี้เกือบได้แล้วนะคุณอีกนิดเดียวเองนะ
ไปไม่ถึงอ่ะ
ไม่เป็นไรแต่คุณเริ่มไปไปไกลกว่าเดิมอ่ะเออ
พยายามไม่ดึงแล้วนะแต่
เออเออเออแต่สวยแล้วเมื่อกี้ถือว่าดีแล้วนะเก่งมากเก่งมากเลย
ยังไม่เจอเหรอ เจอไปแล้ว ครับครับผมเองผมอยู่ตรงนี้นะครับโปรดสนใจบ้างนะครับอย่าเพิ่งเดินกลับไปก็ตัวผมเล็กนิดเดียวคุณอาจไม่มีใจแต่ว่าเรื่องของหัวใจผมนั้นอันใหญ่นะครับ โอ้โห ครับครับครับผมคนที่ตัวอ้วนครับสนใจไหมล่ะครับที่จะมารักผมถ้ารักกันแล้วไม่มีวันที่ผมทำให้ระทมก็เพราะผมรักคนอ้วนยินไหม
ดูอาจารย์ที่สอนนะครับเดี๋ยวคอยดู นี่ไปแล้ว นิ่มเลยนิ่มเลยเห็นไหมเห็นไหมไปนิ่มเลย บอร์ดครึ่งอันด้วยอันเล็กกระติบเดียวเองด้วย
ใจเล็กๆดวงนี้ฉันให้เธอ
ขอบคุณเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปเก็บที่ ฮะพอเดี๋ยวพอนี่จะหกโมงมันประมาณห้าโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเขาเขาอาบน้ำสระผมเมียครับขอบคุณนะเคนมากนะครับขอบคุณครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อย
เจอกันเจอกัน เจอกันใหม่ เจอกันเจอกันจ้า
กูเลยอดกินหมูกระทะเลย เจอกันเจอกัน thank you เติ้ลเดี๋ยวเจอกัน ไปลุกไป
ไป เป็นไง มันไหมมันไหม
ถอดเสื้อเสื้ออันนั้นเสื้อเล่นน้ำไม่ได้
จริงเหรอตึงเหรอ
ดึงจากคออย่างเงี้ยดึงอยู่อย่างเงี้ย
สวัสดีคุณดีคุณน้าด้วยสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับไวจัง
ไป
ไม่ได้เล่นขอบคุณครับหนุ่ย
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
แต่ว่า ครั้งแรกนะเต๋าก็อาจจะยืนได้ไกลกว่าหนูนิดนึงอาจจะล้มป๊อกแปกป๊อกแปกอะไรอย่างเงี้ย
ถือเป็นกิจกรรมที่ เป็นไง
เป็นไงครับ
จนตอนนี้ก็ยังหอบอยู่
เป็นการออกกายกรรมที่ หนักหน่วงมากเธอเธอคิดว่าเธอตกน้ำกี่ครั้ง
ครูไม่แล้วคือหนูอ่ะคือถ้าสมมติว่าหนูอ่ะเล่นแบบว่าเล่นนั่งเท่าน้องอ่ะก็อาจจะไม่ตกเยอะเท่านี้คือถ้าจริงๆถ้าเล่นนั่งทั้งวันอ่ะอาจจะครบรอบก็ได้แต่ว่าเราไม่นั่งไง
เออลองเล่นยืนเลย
เรายืน แล้วยืนอ่ะแค่ตอนแรกๆที่คุณนายไม่มาสอนก็น่าจะเกือบยี่สิบครั้งได้แล้ว
อืม
แต่จริงๆถ้าเล่นนั่งตลอดเลยแขนจะยิ่งระบมมากกว่า
เพราะว่านั่งใช้แรงเยอะ
แต่พอยืนปุ๊บมันจะทั้งขาทั้งแขน
ระบมคู่ไปเลยทีเนี้ย
มันจะเก่งเกือบเป็นตะคริว
อ่ะ
ระบมคู่ไปเลย
ไม่เหนื่อยเท่าตอนว่ายน้ำกลับ
คือคือจังหวะที่มันอยู่บนบอร์ดแล้วมันกำลังเก่งเล่นอ่ะมันก็สนุกแล้วมันก็แบบว่าก็ไม่ได้เจ็บแล้ว
เออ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 
พอแบบล้มเท่านั้นแหละเฮ้ยว่ายน้ำกลับอีกแล้ว
คือ feel มันจะมันจะสุขตอนไหนรู้ป่ะตอนอยู่บนบอร์ดเหมือนแบบ
โอเค
จริง
อิสระแบบ
โอ
คือเหมือนคือเหมือนเหมือนเหมือนเห้มือนตอนที่คุณน้าเขาพาวนหุยนั้นสนุกมากแบบ
แล้วแล้วยิ่ง ไม่
ดีมากลงเออว่ายน้ำกลับ
แล้วยิ่งถ้าเรานะ ถ้าตัวเราสามารถ control บอร์ดได้ใช่ไหมลูกคือเลี้ยวซ้ายได้เลี้ยวขวาได้อะไรได้เนี่ยมันจะรู้สึกแบบโอ้ย
จะสนุกแหละ
เนี่ยมันจะ feel แบบ
อ่าเหมือนแบบเหมือนแบบเราปั่นจักรยานเป็นแล้วก็จะแบบอ่า
แบบเออรู้สึกเบาตัว
ไป
ใช่
ไปทางนั้นทางนี้อ่
เรื่อยๆแต่ตอนนี้ยังปั่นไม่
แล้ว
ะ
เป็นไงเราว่ายน้ำกลับก่อน
เออ
ข้อดีของกีฬานี้จะคล้ายๆจักรยานเมื่อไหร่ที่เราเล่นเป็นแล้ว มันก็จะเหมือนจำได้ก็คือ
ก็จะเป็นเลยมันก็จะเป็น
มันก็จะเล่นได้
มา
แล้วหน่อย
ตลอด
เออแต่อาจจะแบบฟื้นสักนิดนึงอะไรอย่างนี้ไงลูก
อ่า อ่ะถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานขอบคุณน้าเต๋าพีรพงศ์วันนี้เป็นน้าเต๋าพีรพงศ์
ทรมาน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 
นะครับแล้วก็เด็กๆเป็นไงโอเค
<laughs> ซ้ำไหม
ไป
ซ้ำ
นี่ใจสู้ใจ
ซ้ำ
<laughs> โอเคครับผมฝากติดตาม
สู้โอเคครับ
PapahomeFighting นะครับวันนี้เราอยู่เป็นการเล่นกีฬาที่แบบ
อ๋อนี่เขาให้
มีสปอร์ต
ผมเองไม่เคยเล่นนะนี่น้าเต๋าก็ชวนเด็กๆมาเล่นนะฮะก็
จริงๆอ่ะเราอาจจะเอา SUP board
สนุกดีครับผมก็
เอา SUP board ยืนได้เลย
นะปิดเทอมแล้วเวลาเป็นของเด็กๆนะครับบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบาย
คิด
ไปดีกว่า
ใครกันแน่ที่ชวนต้องถามนี่
<laughs> คือตอนแรกจะใช้เป็นกล้องคล้องคอนะครับแต่ว่าน้าเขาแนะนำบอกว่าที่เนี่ย ตกมาหลายเครื่องแล้วและอันนี้มันก็อาจจะไม่เหมาะนะแต่ที่จริงมันต้องมีทุ่น นี่ก็อาจจะมีทุ่นล็อกแบบแต่นี่จริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับกีฬาแบบนี้นะ
เธอจะพูดยังไง ก็เป็น
ก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่าไง
เลย
<laughs> เดี๋ยวโดนยักษ์ฆ่า
ไม่ว่าเรื่องอะไร ก็รู้ซะทุกที เธอจะพูดกับใคร ก็ไม่สนไม่ใส่ใจ ก็คงต้องบอกเธอไป ให้หยุดพักหยุดแพร่มสักที ฉันว่าเธอ